ทุกคนมีปัญหาเหมือนป่านไหมคะ เวลาออกกำลังกายอะชอบมีเหงื่อเยอะแล้วก็มีกลิ่นตัวด้วย และป่านก็ได้ไปเจอหัตถการนี้มานะคะ ซึ่งป่านดูจากรีวิวมาหลายคนทำแล้วเห็นผลดีเลย และหัตถการนั้นก็คือ FRM นะคะ เป็นเทคโนโลยีลดเหงื่อและลดกลิ่นตัวด้วยพลังคลื่นวิทยุค่ะ เหมาะกับคนที่มีเหงื่อออกมากและกลิ่นตัวแรงนะคะ และหัตถการนี้อยู่ได้นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลย ขั้นตอนแรกนะคะ คุณหมอเขาจะทำการ test ให้ก่อนนะคะ ว่าต่อมเหงื่อเราอยู่ตรงไหนจะได้ยิงได้ถูกจุดเลย จากนั้นก็แปะยาชาไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ และก็มาเริ่มยิงกันเลย โดยคุณหมอเขาใช้เข็มใหม่นะคะ แกะเข็มต่อหน้าเราเลย ตอนแรกป่านคิดว่าจะเจ็บมากนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเจ็บแบบทนได้อะทุกคน ยิงเสร็จเขาก็ประคบเย็นให้ทันทีนะคะ ที่นี่เทคโนโลยีเขาทันสมัยมาก จากที่ก่อนหน้านี้ป่านไม่กล้าใส่เสื้อสีเทานะคะ เพราะเวลาเหงื่อออกจะเห็นชัดมาก ตอนนี้ป่านกลับมาใส่เสื้อสีเทาได้แล้วทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาแบบป่านนะคะ แนะนำมาทำที่นี่เลย The Skin Clinic สาขาสีลมซอย สิบเจ็ด สนใจ inbox คลินิกได้เลยค่ะ